นักท่องเที่ยวต่างเดินทางมาท่องเที่ยวอุทยานไทรงามในเขตเทศบาลตำบลพิมายอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมากันเป็นจำนวนมากนะครับในช่วงวันหยุดยาวนี้ครับ บรรยากาศการท่องเที่ยวช่วงวันหยุดยาวเทศกาลเข้าพรรษาในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาพบว่าที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมามีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวในพื้นที่กันค่อนข้างคึกคักเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะที่อุทยานไทรงามเขตเทศบาลตำบลพิมายอำเภอพิมายนักท่องเที่ยวต่างพากันมาเที่ยวชมความสวยงามของต้นไทรอายุกว่า สามร้อยห้าสิบ ปีที่อยู่ภายในโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาทุ่งสำริดอำเภอพิมาย ที่รากไทรเนี่ยมีการพันกระวัดรัดเกี่ยวกันอย่างซับซ้อนกิ่งก้านแผ่ประสานกันเป็นโครงข่ายขนาดยักษ์เชื่อมต่อกันคล้ายกับโครงข่ายของใยแมงมุมดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับครอบคลุมพื้นที่กว่า สองหมื่นห้าพัน ตารางฟุต ซึ่งในช่วงนี้ครับคุณผู้ชมต้นไทรงามนั้นก็จะแตกใบอ่อนเขียวขจีส่วนรากก็จะแผ่กิ่งก้านสาขาสวยงามมากขึ้นทำให้ร่มรื่นเย็นสบายนะครับเหมาะที่จะเดินทางมานั่งพักผ่อนเป็นเป็นอย่างมากอีกทั้งนักท่องเที่ยวนั้นก็ได้พาครอบครัวปล่อยนกปล่อยปลาภายในอุทยานไทรงามเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวและก็ยังได้มีการเดินจับจ่ายซื้อของฝากในช่วงเทศกาลวันเข้าพรรษาจึงทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวในหลายพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมานั้นคึกคักเป็นพิเศษเลยทีเดียวครับ